หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรากบัวในซูเปอร์มาร์เก็ตถึงมีราคาแพงกว่าพืชผักชนิดอื่น ภาพความสะอาดน่ากินที่วางเรียงรายอยู่บนชั้น แท้จริงแล้วคือผลผลิตจากหยาดเหงื่อท่ามกลางโคลนตมที่น้อยคนนักจะเคยสัมผัส การเก็บเกี่ยวรากบัวไม่ได้ทำได้ง่ายเหมือนการถอนหัวไชเท้าหรือมันฝรั่ง แต่มันเหมือนการขุดสมบัติที่ฝังลึกอยู่ใต้เลน แรงงานต้องยอมสละความสบาย ลงไปยืนแช่น้ำที่ลึกถึงระดับเอว ท่ามกลางโคลนที่เหนียวเหนอะหนะ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การใช้แรงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความประณีต เพราะรากบัวนั้นเปราะบางและหักง่ายเป็นที่สุด หากพลั้งมือเพียงนิดจนเนื้อบัวแตกร้าว นั่นหมายถึงมูลค่าที่หายไปในพริบตา และถูกคัดออกเป็นเกรดรองทันที หลังผ่านด่านการขุดมาได้อย่างยากลำบาก ยังต้องเจอกับกระบวนการทำความสะอาดอีกหลายขั้นตอน รากบัวที่เต็มไปด้วยคราบโคลน ต้องถูกชำระล้างด้วยแรงดันน้ำสูงครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนจะนำมาตัดแต่งทีละข้อ และคัดขนาดอย่างละเอียดเพื่อบรรจุลงหีบห่อ เมื่อพิจารณาจากวงจรชีวิตที่ต้องใช้เวลานานกว่า ห้า เดือนในการเติบโต บวกกับข้อจำกัดในการเก็บเกี่ยวที่หนึ่งคนสามารถทำได้เพียงไม่กี่กิโลกรัมต่อวัน จึงไม่แปลกเลยที่ต้นทุนแรงงานจะพุ่งสูงตามความเหนื่อยยาก ดังนั้น ในครั้งต่อไปที่คุณหยิบรากบัวสีขาวนวลขึ้นมา โปรดรู้ไว้ว่าทุกข้อที่อวบอิ่ม คือหยาดเหงื่อและแรงกายที่แลกมาด้วยความอดทนในทุกตารางนิ้วของก้นบึ้งผืนน้ำ